สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะก็มาพบกับครูนราพรศรีพินทุสรเนาะหรือว่าครูโมนั่นเองนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ ก็ จะ เรียนประกอบกับหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดของชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะหน้าปกก็จะเป็นรูป นักบินอวกาศเนาะ แล้วก็ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่ไปด้วยนะคะก็จะสอนประกอบไปกับหนังสือซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1ชื่อหน่วยว่าหน่วยของสิ่งมีชีวิต หน่วยของสิ่งมีชีวิตหัวข้อที่เราจะเรียนหัวข้อที่1ก็คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะคะหรือเรียกง่ายๆวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเซลล์เราจะมารู้จักเซลล์กัน ทีนี้เนี่ยเราจะมารู้จักเซลล์เราก็ต้องมารู้จักการค้นพบหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตก่อนใครเป็นผู้ค้นพบ นะคะ ใครเป็นคน จุดประกายความคิดที่ว่ามีเซลล์อยู่บนโลกใบนี้ด้วยผู้ค้นพบ เป็น นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งเนาะชื่อว่าโรเบิร์ตฮุก คุณลุงโรเบิร์ตฮุก โรเบิร์ตฮุกเนี่ยเขาค้นพบเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยในปีคริสต์ศักราชนะคะ 1655ซึ่งโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเป็น ประกอบอาชีพเป็นนักพฤกษศาสตร์นะคะชาวอังกฤษเนาะเป็นคนอังกฤษ เขาก็ได้ ทำการ เดี๋ยวนะเป็นนักพฤกษศาสตร์ ชาว อังกฤษนะคะ คุณลุงโรเบิร์ตฮุกเนี่ยเขาก็ได้ทำการ ประดิษฐ์คิดค้นกล้องจุลทรรศน์ขึ้นมานะคะเป็นกล้องจุลทรรศน์ชนิดเลนส์ประกอบนะคะเขาเอาไว้สำหรับดูสิ่งต่างๆก็คล้ายๆกับปัจจุบันนี้ที่ถูกพัฒนามาเป็นกล้องจุลทรรศน์นี่แหละ ผลิตกล้องขึ้นมาเพื่อจะสังเกตโครงสร้างเล็กๆของไม้คอร์ก อันนี้ก็คือ ไม้คอร์กอันนี้คือเซลล์ของไม้คอร์ก อันนี้ก็คือ กล้องที่ โรเบิร์ตฮุกผลิตขึ้นมานะคะเขาก็เฉือนเซลล์ไม้คอร์กเนี่ยเป็นแผ่นบางๆแล้วก็นำไปส่องภายใต้กล้องจุลทรรศน์ของเขา เขาก็ พบว่า มันมีลักษณะเป็น ห้องเล็กๆนะคะซึ่งหน้าตาคล้ายๆกับรังผึ้งนะคะเป็นห้องเล็กๆคล้ายรังผึ้ง ซึ่งเขาก็ได้เรียกไอ้เจ้าห้องเล็กๆนี้ว่า เซลล์ ช่องเล็กๆนี้ก็จะถูกเรียกว่าเซลล์ ห้องเล็กๆ คล้ายๆกับ รังผึ้ง ห้องเล็กๆคล้ายๆกับรังผึ้ง ทีนี้ ถือว่าการค้นพบของโรเบิร์ตฮุกเนี่ยได้จุดประกาย เรื่องการค้นพบเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเป็นครั้งแรกเลย ต่อมาก็มีนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆนะคะ ก็คือชวานกับชไลเดนเนี่ยเขาก็ได้บอกว่านี่แหละเซลล์เนี่ยถือว่าเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตคำนี้พูดแล้วงงๆใช่ไหม นั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยจะประกอบขึ้นมาได้ก็ต้องมีส่วนประกอบที่เรียกว่าเซลล์นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งสำคัญของสิ่งมีชีวิตเลย ทีนี้เนี่ย ต่อมาในปัจจุบันเนี่ยก็มีการศึกษา หรือหลังจากที่โรเบิร์ตฮุกศึกษาเนี่ยก็มีนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆเนี่ยศึกษาเรื่องเซลล์ให้ มากขึ้นเรื่อยๆศึกษากันอย่างกว้างขวางเลยทีนี้ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันต่อเนาะ สรุปว่า โรเบิร์ตฮุกที่ค้นพบเรื่องห้องคล้ายรังผึ้งของเซลล์ไม้คอร์กเนี่ย ทำให้ทำไมคะ นักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นเนี่ยได้รู้จากรายละเอียดเกี่ยวกับ หน่วยเล็กๆของสิ่งมีชีวิต แล้วก็ มีผู้สนใจศึกษาต่อก็ผลิตอุปกรณ์สำหรับส่องดู วัตถุที่มีขนาดเล็กมากต่อไปเนาะ ทีนี้ เราก็จะ มาดูกันว่า เซลล์พูดถึงคำว่าเซลล์อีกครั้ง เซลล์ก็คือ หน่วย พื้นฐาน ที่ เล็ก ที่สุด ของ สิ่ง มีชีวิตเขียนย่อนะ หน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเซลล์เนี่ยจะสามารถ เพิ่ม จำนวน แล้วก็เจริญเติบโต แถมยังตอบสนอง ต่อ สิ่งเร้าได้ แล้วทีเนี้ยค่ะใน ไอ้เจ้าเซลล์เนี่ยมันมีอยู่ในทุกส่วนของสิ่งมีชีวิตเลย แต่มันก็จะมีขนาดรูปร่างแล้วก็หน้าที่เนี่ยที่ แตกต่างกันไป เนาะ ทีนี้ เขาบอกว่า มันมีส่วนประกอบ แตกต่างกันในเรื่องของขนาด ถ้าพูดถึงขนาดของเซลล์ เซลล์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันไปตั้งแต่เล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือ ใหญ่ ก็ได้ ถ้าเล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยก็อย่างเช่นอะไรคะ พวกแบคทีเรียต่างๆเนาะเล็กจน มองไม่เห็นเนี่ยก็คือพวกแบคทีเรีย หรือถ้าเป็นเซลล์ที่ใหญ่ๆหน่อยที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านั่นก็คือเซลล์ไข่ไก่นั่นเอง แล้วถ้าเราพูดถึงรูปร่างของเซลล์ล่ะ รูปร่างของเซลล์ เซลล์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างที่ทำไม ไม่เหมือนกันอีก ก็จะแบ่งเป็นรูปร่างต่างๆ เป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส เดี๋ยวจะมาอธิบายว่ามันคืออะไรนะคะ นิวเคลียสคืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน รูปร่างตั้งแต่พวกไม่มีนิวเคลียส นั่นก็คือเซลล์ของ เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียส ทำไมเซลล์เม็ดเลือดแดงไม่มีนิวเคลียสคะ มีใคร ให้คำตอบครูได้บ้างให้ไปเป็นการบ้าน เดี๋ยวมาคุยกันในห้องเรียน ทำไมเซลล์เม็ดเลือดแดงถึง จัดอยู่ในประเภทเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส ทำไมมันถึงปรับตัวให้ไม่มีนิวเคลียส ไปหาข้อมูลมานะ ต่อมาเซลล์ที่มีคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวในพืชใช่ไหม เซลล์ที่มีคลอโรฟิลล์ก็อย่างเช่นพวก เซลล์ของพืช หรือเซลล์คุมนะคะที่ปากใบ หรือว่าเซลล์ยูกลีนาก็มีคลอโรฟิลล์เหมือนกัน เซลล์มีคลอโรฟิลล์ก็อย่างเช่นพวกพืช แล้วถ้าเซลล์ที่มีรูปร่างกลมๆล่ะก็เช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์ไข่ไก่เซลล์เยื่อบุผิวข้างแก้มมนุษย์เนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นเซลล์กลมๆหรือ จะเป็นเซลล์ที่เคลื่อนที่ได้ก็ได้รูปร่างแบบกลมๆรูปร่างกลมๆก็เป็นเม็ดเลือดแดงไข่ไก่เยื่อบุผิวข้างแก้มมนุษย์หรือถ้าเป็นรูปร่างอีกแบบหนึ่งก็คือเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่ได้นี่เซลล์สเปิร์มเลยเซลล์สเปิร์มก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของสิ่งมีชีวิตต่างๆเนาะ หรือเซลล์พวกยูกลีนาพารามิเซียมนี่ก็สามารถเคลื่อนที่ได้เหมือนกัน ทีนี้ เราจะมาดูกันว่าเซลล์แบ่งออกเป็น ประเภทอะไรบ้าง เราจะรู้จักประเภทของเซลล์ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเซลล์เนี่ยมีขนาดต่างกัน มีรูปร่างต่างกัน ถ้าเรามามองที่ ประเภทบ้าง ประเภท ให้เปิดหนังสือไปด้วยหน้า 27 นะคะ ของชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิทยาศาสตร์ม.1 บทที่ 1 นะคะ ประเภทของ หัวข้อนี้ประเภทของเซลล์อยู่หน้า 27 เนาะเขาก็บอกว่าเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตอันนี้ทราบแล้ว ก็จะแบ่ง ออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ที่อยู่ในหน้านี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ภาษาอังกฤษเขาเรียกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวว่า unicellular organism organism ก็คือ สิ่งมีชีวิต คำว่า organism แปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ cellular ก็คือเซลล์ uni แปลว่า 1 ค่ะ uni เนี่ยเจอคำว่า uni ที่ไหนเนี่ย uni แปลว่า 1 เดียวค่ะ cellular ก็คือเซลล์ organism ก็คือ สิ่งมีชีวิต ดังนั้น unicellular organism ก็จะแปลว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ซึ่งสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยค่ะ มันก็คือสิ่งมีชีวิตที่ มีเซลล์อยู่เพียงแค่เซลล์เดียวทั้งตัวมันเนี่ยมีเซลล์อยู่เซลล์เดียว ลักษณะสำคัญของมันก็คือมันจะเป็นเซลล์เดี่ยวๆที่จะมีนิวเคลียสหรือไม่มีนิวเคลียส ก็ได้ ถ้าเป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียสเนี่ยสสารหรือเนื้อตัวของมันเนี่ยมันก็จะกระจายกระจายอยู่ทั่ว นั่นเอง แต่ถ้ามันมีนิวเคลียสเราก็จะพบก้อนนิวเคลียสอยู่ตรงกลางของเซลล์เนาะ ก็แล้วแต่ว่าเซลล์ชนิดนั้นเป็นแบบไหน อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ภาพแรก คือ อะมีบาอ่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั้ง อย่างอิสระเลย ส่วนใหญ่ก็จะเจอตามพวกแหล่งน้ำต่างๆ อะมีบาพารามิเซียม เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีขนาดเล็กมาก เราจะไม่สามารถมองเห็นภาพนี้ได้ด้วยตาเปล่าแน่นอน เราต้องไปส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์เนาะ มันเล็กสุดๆไปเลย ต่อมาภาพที่ 3 คือคอเรลล่า คอเรลล่า คอเรลล่าคืออะไร ภาพเป็นสีเขียวๆ มันคือสาหร่ายสีเขียวเซลล์เดียว ซึ่งมีขนาดเล็กนะ คอเรลล่า คอเรลล่าเนี่ยจัดเป็นแพลงก์ตอนพืช ซึ่งพวก ปลาพวกอะไรเงี้ยก็จะรับประทานเนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น เจอในแหล่งน้ำเหมือนกัน นี่คือไดอะตอม เป็นสิ่งมีชีวิต เซลล์เดียวเหมือนกัน และสุดท้ายภาพนี้ก็คือยีสต์ ยีสต์ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเหมือนกัน เรา นิยมนำไปทำขนมปังเนาะเอาไปใส่ขนมปังใส่ในอาหารที่ต้องการให้มัน มีความฟู เพราะว่าการหายใจของยีสต์เนี่ยเกิดแก๊สขึ้นมา เกิดฟองแก๊สออกมาเนาะขนมปังก็เลย มีเนื้อที่ทำไมฟูๆได้ ต่อมาค่ะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแล้วก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ใช่ไหม2สิ่งมี ชีวิตหลายเซลล์มีพวกเซลล์เดียวแล้วก็ต้องมีพวกหลายเซลล์ พวกหลายเซลล์ภาษาอังกฤษว่าอะไร เมื่อกี้เรารู้จักชื่อภาษาอังกฤษของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไปแล้ว ครูบอกว่าเป็น unicellular organism อ่ะ ถ้า uni แปลว่า1แล้วหลายล่ะ หลายคืออะไรก็ อ่านว่าอะไร ลองดูนะ Multicellular organism มันชาหรือ multi เนี่ยแปลว่าหลายหลายเยอะๆแปลว่าเยอะ multi เนี่ยหลากหลาย Cellular ก็คือเซลล์ organism ก็คือสิ่งมีชีวิต ดังนั้น multicellular organism ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีหลายๆเซลล์ นั่นก็คือในตัวของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบด้วยเซลล์ที่มากกว่า1เซลล์ มีเซลล์เยอะๆประกอบกันจนมันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตออกมาได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอย่างนี้ ยกตัวอย่างภาพนี้ก็คือไฮดราไฮดราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่อาศัยอยู่ ในน้ำ ต่อมาพลานาเรียมีไฮดรา มี พลานาเรีย แล้วต่อมาล่ะ ก็ต้นไม้ต้นพืชทั่วๆไป แล้วก็สัตว์ จากนั้นก็คือคนหรือมนุษย์นั่นเองเนาะ ก็จะเห็นว่า รูปแบบที่ครูบอกเนี่ยก็เป็นการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิต เซลล์เดียวกับหลายเซลล์ โดยแบ่งโดยใช้อะไรเป็นเกณฑ์คะ จำนวนของเซลล์เป็นเกณฑ์ เป็นแบบเซลล์เดียวทั้งตัวมีเซลล์เดียวหรือทั้งตัวมีหลายเซลล์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาดู เกี่ยวกับอะไรเอ่ย สิ่งมี ชีวิตที่มีเซลล์ต่างๆทบทวนใหม่นะ ทบทวนว่าโรเบิร์ตฮุกเป็นผู้อะไรคะ คิดค้นเรื่องเซลล์ขึ้นมา เขาคิดค้นโดยเขานำไม้คอร์กมาเฉือนเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ส่องภายใต้กล้องที่เขาผลิตขึ้นมานะคะ เขาก็มองเห็นว่าไม้คอร์กเนี่ย มีหน้าตาเป็นห้องเล็กๆคล้ายรังผึ้งอยู่เชื่อมติดกันเต็มไปหมดเลย ทีนี้ต่อมาก็ช่องเล็กๆนี้ก็ถูกเรียกว่าเป็นเซลล์ ก็เลยมีการศึกษาต่อมาว่าอ๋อเซลล์เนี่ยเป็นหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตมันสามารถเพิ่มจำนวนได้เติบโตได้นะคะ หรือเมื่อมีสิ่งเร้าต่างๆเข้ามามันก็สามารถตอบสนองได้นั่นเอง แล้วเซลล์ก็จะมีขนาดและรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปแต่ละชนิดเนาะ ถ้าเราแบ่งเป็นประเภทเราก็จะแบ่งออกได้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์เพียงเซลล์เดียว แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ มี หลายเซลล์นั่นเอง แล้วทีนี้เราก็จะมาดูในหัวข้อถัดไปว่าเขาใช้อะไรเป็นตัวศึกษาเกี่ยวกับเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เขาดูสิ่งมีชีวิต โดยที่ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอที่ 1 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากนักเรียนทบทวนก่อนที่จะกดคลิปวิดีโอถัดไป หรือช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้คุณครูด้วยว่านักเรียนมาชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ หรือมีคำถามสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ถามในคอมเมนต์ของวิดีโอได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะ ไปตอบนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ